นี่ตี 5ดี้งัวเงีย แต่คุณแม่ตื่นแล้ว คุณแม่จะเริ่มทำงานบ้าน นะคะ แต่ น้องดี้งัวเงียขึ้นมาจากผ้าห่ม ไม่เป็นไร น้องดี้นอนได้เลย ไม่ต้องห่วงแม่ ครับ นี่คือ ดี้จะวิ่งมาหาแม่ แล้วก็จะมานอนตรงตักแม่นี่ นี่ น้องดี้ก็จะมานอนที่ตักแม่นี่ค่ะ นอนที่ตักแม่ ดี้ครับ แม่ต้องออกไปทำความสะอาดบ้านนะลูกเดี๋ยวสายแล้วก็ถ้าฝนตกผ้าก็จะไม่แห้งนะลูกนะ ดี้ต้อง มีเหตุผลนะลูก นะ จริงๆแม่ตื่นตี 4แต่วันนี้เผลอแวบเดียว พี่จอร์จมาอุ่นอาหาร แม่ก็เลยตื่น นะ แม่เอาผ้า ของพ่อไปแช่ก่อน เดี๋ยวฝนตก มันก็ไม่แห้งเนาะมันชื้นมันก็เหม็นอับ เนาะ น้องดี้ก็ งัวเงียอยู่ตรงนู้น แล้วก็ตามมานอนหนุนตักคุณแม่อยู่ตรงนี้ นะคะ อ่ะ ดี้ออกจากตักแม่ได้เลย ไม่ แม่จะออกไป แช่ผ้าก่อน <coughs> แล้วก็แม่ก็จะจัดร้านไปด้วย นะ จัดร้านไปด้วย เป็น <coughs> อันว่าดี้ออกจากตักแม่ได้เลยลูกไปอยู่ตรงนู้นไปลูกอยู่ตรงนู้น นะครับ เราต้องรีบทำลูกเดี๋ยวก็ต้องทำอาหารให้ พ่อกินด้วยลูกจะได้กินยาไงนะ ครับ ไปอยู่ตรงผ้าห่มหนูนู่น เนี่ยนอนตักแม่อยู่ค่ะนะแม่จะ ทำความสะอาดบ้านด้วยจัดร้านด้วย อีกหน่อยแม่ก็เลยทำอาหารให้พ่อไง นะครับคนเก่ง นะ คนเก่งเชื่อฟังแม่นะ เชื่อฟังแม่นะครับ โอเคนะไปลูกไป ไปหนูไปนอนตรงที่ของหนูไป ไปไปแม่จะลุกแล้วไป ไปครับไป แน่ยังไม่ยอมอีก ไปไปสิครับ ไป ลุกเลยลูก ไปนอนที่ของหนูเด้อลูกเด้อไป นี่ผ้าห่มของหนู นั่นนอนนี่นะลูกนะไป ไม่เอาลูกไม่เอา เนี่ย นั่นยอมซะที่ไหนอะ ไม่ได้ลูก ไม่ได้ครับ ไม่ทำอะไรเสร็จแล้วแม่มารับหนูไปวิ่งข้าง สวนนะลูกนะ กอดแขนแล้วทีนี้ ยืนขึ้น แล้วก็กอดแขน อ่ะ นั่น โอเคนะ ลงไปลูก ลงไป พอ พอแล้วครับ โอ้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 ครับผม ครับ ยืนอีกแล้ว ชอบมากคือการยืนค่ะ ยืนเพื่ออะไร เพื่อจะให้คุณแม่อุ้ม โอเคนะครับ โอเคครับ อุ้ย ยืนอีกแล้ว นู่น ขาเล็กๆอ่ะ แข็งแรงนะ ไป ไปครับ แม่อุ้มทีนึง ไม่ยอม ยืนขึ้นอีกแล้ว มาแม่อุ้มทีนึง อุ้ยอุ้ยโดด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  แข็งแรงจริงๆ ตัวเล็กๆเนี่ย แข็งแรงมาก แข็งแรงครับ แข็งแรง โอเคลูก โอเค โอเคครับ โอเค โอเคแล้วครับ โอเคเนาะ ฝากคลิปน้องดีด้วยนะคะ ฝากดูคลิปน้องดี เป็นกำลังใจให้ดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ อ่ะ ลง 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 โอเค